เอ๊ะ เมื่อเช้าเราปิดแอร์หรือยังนะ ไฟด้วยเราปิดแล้วหรือยัง ปิดแล้วมั้ง หรือยัง ทุกคนเป็นแบบนี้หรือเปล่าคะ เวลาที่เราออกจากบ้านแล้ว เราจะต้องคิดทบทวนว่าเราปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆในบ้านแล้วหรือยังนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำ Smart Things ค่ะ จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นนะคะ Smart Things นะคะ เป็นฟังก์ชันที่ใช้ควบคุมอุปกรณ์ แล้วก็จัดการอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆภายในบ้านนะคะ โดยอาศัยตัวกลางนะคะที่เรียกว่า Internet of Things นะคะ ในการสั่งงานระยะไกล แม้ว่าคุณนะคะจะไม่ได้อยู่ที่บ้าน ก็สามารถที่จะสั่งปิดแอร์ หรือว่าตรวจเช็คปิดแอร์ปิดไฟแล้วหรือยังนะคะ หรือก่อนที่เราจะเข้าบ้านนะคะ เราก็อาจจะสั่งการให้เขาเปิดแอร์ให้เย็นฉ่ำหรือว่าเปิดไฟรอเรานะคะ ก็สามารถสั่งได้โดย Smart Things นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการเปิดใช้งานนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะใช้งานนะคะ อาจจะต้องมีตัวกลางในการใช้งานอย่างนะคะ เราก็ต้องมีอุปกรณ์ดังนี้ เป็นตัวเชื่อมนะคะ ซึ่งจะเรียกว่า Hub นะคะ แล้วก็การใช้งานก็อาจจะใช้เป็นตัว Wi-Fi ตัวเดียวกันนะคะ เชื่อมต่อภายในบ้านของเรานะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการเปิดใช้งานแอป Smart Things นะคะ ว่าเปิดใช้งานอย่างไรนะคะ เดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะ